ตลอดมานะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพโอกาส ชนะเลิศโครงการพี่นำน้องรักน้ำตามแนวพระราชดำริ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนเข้าเฝ้าเพื่อรับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนเข้าเฝ้าเพื่อรับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นเดียวกันนักเรียนได้รับ นางสาวปิยพรร่วมช่วยและนางเด็กหญิงสโรชาสุมนนะคะ มีพานพุ่มซึ่ง มีเด็กหญิงสโรชาและเด็กหญิงสยานีคล้ายศรีบุญนะคะ ป้ายเทิดพระเกียรติโดยเด็กหญิงปริชาติมากมาย นะคะเรายังมีขบวนเสลี่ยงนะคะซึ่งอยู่ด้านหน้าในขณะนี้นะคะ ผู้ถือเสลี่ยงนายสุภกิจคงสุดนายดำรงศักดิ์ช่วยแก้วนายกฤษณะขุนศักดิ์และนายลือพงษ์เพ็งเพ้ง ขนาดเสลี่ยงนางสาวเกษรารักสุวรรณนางสาวสศิวิมลเทพปานนะคะและเรายังมีป้ายท้องถิ่นนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าพยอมองค์การบริหารส่วนตำบล ลานเกาะองค์การบริหารส่วน ตำบลเกาะเต่านะคะ เทศบาลตำบลบ้านพร้าวและเทศบาล ตำบลลานคอยค่ะ ในแต่ละเทศบาลและตำบลนะคะเทศบาลตำบลบ้านพร้าวโดยนายทวิชาติจันตานเทศบาลตำบลลานคอยนะคะโดยการสนับสนุนของนายกทวีศักดิ์ชูทอง องค์การบริหารส่วนตำบลป่าพยอมนะคะนายมีศักดิ์ดวงขวัญและองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเต่านายสุพจน์ดำแก้วนะคะ เรามีป้ายท้องถิ่นนะคะเด็กหญิงณัฐนิชาขวัญแก้ว เด็กหญิงสริสาช่อสมเด็กหญิงอนัญญาบินบัตร นางสาวสโรชาพรหมบุญแก้วนะคะ ป้ายโรงเรียนโดยนางสาววรรัตน์วชิระบรรจงนะคะ และนายธราดลทองเกตนะคะทางนี้เรากำลังโชว์กระทาของ ลีลาของพลากรหน้าท่านประธานในพิธีนะคะ